นิทานอีสปเรื่องหมาในรางหญ้า หมาตัวหนึ่งกำลังง่วงนอน มันเดินเตร็ดเตร่มองหาที่สำหรับงีบนอนในตอนบ่าย มันบังเอิญเจอรางหญ้าที่อยู่กลางทุ่งนา กลิ่นหอมของหญ้าชวนให้เจ้าหมาหยุดแวะพัก
รางหญ้านั้นดูน่าสบายเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากเลย
มันจึงกระโดดขึ้นไป และฟุบตัวลงนอนในรางหญ้าอย่างสบายใจ เวลาผ่านไป วัวซึ่งกลับมาจากการทำงาน ด้วยความหิว มันจึงเดินไปที่รางหญ้าเพื่อกินหญ้า เมื่อวัวมาถึง มันเห็นเจ้าหมานอนอยู่ในรางหญ้า วัวพยายามจะกินหญ้าในราง แต่เจ้าหมาสะดุ้งตื่นขึ้นมา มันรู้สึกโกรธกระการเป็นอย่างมาก มันลุกขึ้นแยกเขี้ยว เห่าไล่วัวไม่ให้เข้ามากินหญ้า
เจ้าหมา ขอหญ้าจากรางหญ้าให้ข้ากินหน่อยได้ไหม ข้าหิวมาก
ไม่ ข้าไม่ให้หรอก นี่เป็นที่ของข้า
แต่นี่มันอาหารของข้า เจ้าไม่ได้กินหญ้านี่สักหน่อย เจ้าจะห่วงทำไม
ข้าบอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้สิ จงไปซะ
วัวพยายามหลายครั้งจะเข้ามากินหญ้า แต่เจ้าหมาก็ยืนยันที่จะไม่ยอมให้วัวมากินหญ้าในราง
ข้าไม่ให้หรอก จงไปซะ
เมื่อวัวไม่สามารถกินหญ้าของตนได้ มันจึงเดินออกไปจากที่แห่งนั้น
เจ้าหมาเกเรกีดกันไม่ให้กินหญ้า ทั้งๆที่หญ้านั้นก็ไม่ใช่อาหารของมันเลย
ข้อคิดจากเรื่องนี้ อย่าหวงแหนในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ใช้ การหวงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อตน หรือสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง ย่อมเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัว และอาจนำความเดือดร้อนมาสู่ผู้อื่นอีกด้วย